ครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับผมกับเช้าวันศุกร์ที่เจ็ดนะครับผมวันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะครับนะก็ ทักทายกันยามเช้านะครับผมนะ เม้นทักทายกันได้นะครับอันนี้ก็เป็นคลิปแห้งเหมือนเดิมนะครับยังไม่ ยังไม่ได้ไลฟ์สดนะครับผมนะก็สรุป มา สรุปลาวพัฒนามาลงให้นะครับ นะสองงวดติดแล้วนะครับที่ แนวทางมานะครับงวดล่าสุดนี่โอ้ งวดล่าสุดนี่ปังมากนะครับก่อนอื่นก็มาดูตัวเจาะก่อนนะครับก็ ลาวพัฒนาออกไปที่โหโหดโหดมากนะครับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์นะครับก็คือยกศูนย์มาหมดเลย สามตัวหนึ่ง สองตัวเลขแปดตัวหนึ่ง นะก็ตามนี้นะครับ อ่ะเลขเด่นหลุดนะครับเจ็ดเก้านะครับเอาเจ็ดแปดก็ดีละ <laughs> ส่วนตัวเจาะนะครับตัวที่มานะครับ แปดหนึ่งตัวเน้นนะครับ เข้าล่างครับ นะครับตัวกลับนะครับ เข้าล่างตัวกลับแล้วก็ศูนย์หนึ่งเข้าบนนะครับ เข้าตัวกลับเหมือนกันนะครับผมจับสี่ตัว นะครับก็มาบนมาล่างเลยนะครับรอบนี้ ผ่านนะครับ งวดก่อนเราเข้าตัวรองนะครับก็คือสองแปดถึงงวดนี้มาเข้าตัวเด่นนะครับ เด่นเก้าชุดก็เน้นที่แปดหนึ่งด้วยนะครับมี เข้าล่างนะครับ แล้วก็ไปเข้าหนึ่งศูนย์ตัวกลับนะครับสามตัวพลาดนิดเดียวนะครับ นะสามตัวมีใกล้เคียงหนึ่งแปดหนึ่งนะครับออก ถ้าจำหนึ่งแปดศูนย์นี่ก็นะครับนี่ นะก็ ผมเน้นหนึ่งนะครับรอบที่แล้วนะครับก็คือ หลักร้อยไปจับสามตัวนี่ มา หนึ่งนะครับใคร จับตัวนี้มาเป็นสายเหนื่อยนะครับเป็นล่างก็ได้ก็ยังมานะครับเนี่ยหลักพันแล้วก็มาหลักสิบด้วยนะครับ เน้นหนึ่งรอบที่แล้วให้สองดาวนะครับหนึ่ง สอง สามเน้นหนึ่งอย่างเดียวเลยจับ โอ้โหเสียดายมากนะครับ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์นะครับก็ สามตัว <laughs> พลาด นะครับส่วนในตารางมาหมดนะครับ ศูนย์ ศูนย์นี่ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปดล่ะหนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์อ่ะเลขสามตัวนี้มาหมดนะครบนะครับก็ หกตัวนะครับตารางครบหกตัวนะครับ ไม่ครบได้ไงเอาตัวเลขแค่สามตัวมา <laughs> เออ ศูนย์ หนึ่ง แปดนะครับสามตัวประหยัดมากนะครับนี่ ก็ เข้าตัวนี้นะครับ ตัวอื่นเป็นแค่องค์ประกอบเองนะครับเอามานะ จับสามตัวแตก ส่วนชุดเด่นบน เข้า หน่วยนะครับนี่ แล้วก็แปดมาที่หลักร้อยนะครับเด่นบนเข้าสองตัวนะครับ ก็คือแปดหลักร้อยด้วยนะ แล้วก็ศูนย์ ศูนย์มาที่หลักหน่วยนะครับเน้นหนึ่งตัวเดียว <laughs> เออ อ่ะตามนี้นะครับอ่ะมาตามต่อวันนี้นะครับสำหรับวันศุกร์ รอบที่แล้ววันพระแปดมานะครับแล้วแล้วก็ศูนย์มา เบิ้ลหน้าดีนะไม่เอาเบิ้ลศูนย์ศูนย์ตรงนี้งั้นจบ สำหรับวันนี้นะครับมาดูเลขในตารางกันก่อนนะ เลขในตารางมีตัวใดเนี่ย <laughs> เออ ในตารางนะครับก็จะมี ห้า สามนะครับ สอง สี่ เก้า หนึ่ง ศูนย์นะ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าเก้านะครับ เด่นบนเด่นไปที่ ขออนุญาตเลื่อนขึ้นหนึ่งนะครับ เด่นบน เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เด่นล่างนะครับ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะอันนี้คือชุดเด่นล่างนะครับ สิบหน่วยล่างน่าจะอยู่ที่แปดเก้าศูนย์หนึ่งส่วนสิบหน่วยบนแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะ หลักร้อยนะครับหลักร้อย เด่นที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนี้นะครับหลักร้อย จะมาตัวไหนนะครับ วันนี้มีแถมพิเศษหลักพันกับหลักหน่วย นะครับ หลักพันกับหลักหน่วย เออ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับหรือจะเอาก่อนเลยอ่ะเอาก่อนเลย หลักพันกับหลักหน่วยนะครับวันนี้หลักพันกับหลักหน่วยเน้นอยู่สามตัวนี้นะครับก็คือ พันกับหน่วยบน นะครับผมให้ไปที่ เก้า ศูนย์ แปดนะครับเป็นตัวเด่นนะครับเลขแปดอาจไม่มีในนี้เขา <laughs> ในตารางนะครับนะแต่ สูตรมัน เด่นที่หลักหน่วย เก้าศูนย์แปดนะครับกับพันอ่ะเออสามตัวนี้นะครับ <coughs> เก้าศูนย์แปดเวลาจับสี่ตัวก็มองตัวนี้เป็นไกด์นะครับ นะครับ อ่ะทีนี้มาดูชุดเด่นสองตัววันนี้เด่นสองตัวผมให้ไปที่ นะครับก็ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ดูตัวเจาะ <coughs> ตัวเจาะก่อนนะครับ ตัวเจาะวันนี้นะครับ ตัดจากแต้มนะครับสิบหกชุดสิบหกชุดรอบที่แล้วนะ อันนี้อันนี้ผมตัดจากแต้มนะรอบก่อนที่เข้าสองแปดก็ตัดจากแต้มเหมือนกัน คือสิบหกชุดที่มันเดินดีนะครับ เน้นบนกันล่างนะครับรอบที่แล้วเนี่ยเก้าชุดนี้มันเป็นตัวเด่นซึ่ง ชนแต้มนะครับชนแต้มอันนี้ไม่ชนหรือเปล่า ชนแต้มผมก็จับมา เก้าชุดนะครับเป็นตัวเด่นนะครับ ชนแต้มสิบหน่วยเน้นบนกันล่างรอบนี้นะครับก็ ตัดออกมาได้สิบชุดนะครับนี่ชนแต้มนะจากสิบหกชุดนะถ้าเอาชุดเต็มนี่ก็สิบหกชุดนะถ้าเอาตัวที่ชนแต้มรอบนี้ นะขอให้แต้มผมเดินต่อนะครับแต้มสองตัวเน้นบนกันล่างนะครับนะเพราะว่ามัน มันมาบนล่างบ่อยนะครับจากสูตรนี้แล้วก็ผมตัดจากแต้มนะครับมันจะเหลือน้อยลง อ่ะตัดจากแต้มแล้วนะครับก็จะมี สองศูนย์นะครับ สามศูนย์ สี่ศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม นะครับ <coughs> สองสอง นะครับ แล้วก็มี เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้านะครับนะก็เด่นอยู่ สิบชุดนี้ <coughs> มาดู มาดูชุดสามตัวนะครับวันนี้สามตัวนะครับมันหลักร้อยมันอยู่ที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับก็ จับตัวนี้ให้นะครับ สามสองศูนย์ นะครับ สามสองศูนย์ สองเก้าสาม นะครับ ศูนย์สองเก้า สามหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ อีกชุดหนึ่งถ้าเข้าแต้มนะผมชอบตัวนี้นะครับก็คือ ถ้าเลขหนึ่งมาได้นะ นี่ศูนย์ ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับเพราะว่าเด่นล่างมันอยู่ที่แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งเพราะฉะนั้นศูนย์กับหนึ่ง นะ เก้า เนี่ยมันชนเก้าศูนย์หนึ่งมันชนที่ชุดเด่นบนด้วยนะครับเนาะ ก็ผมจับให้อยู่ประมาณนี้นะครับก็สามตัว ก็จะมีอยู่ประมาณนี้อันนี้คัดจากหลายๆสูตรแล้วนะครับเนาะ ร้อยศูนย์หนึ่งสองสามเนาะอยู่ที่สี่ตัวนี้ซึ่งเด่น อืมซึ่งเด่น นะครับ สามหนึ่งสองเห็นไหมตัวเลขมันค่อนข้างที่จะต่ำมากเลย <laughs> อืม อีกชุดหนึ่งนะขอจับอีกชุดนี้ให้นะจากชุดเด่นล่างด้วยนะ ก็คือ หนึ่งสามเก้าได้ไหม เนาะ หนึ่งสามเก้าได้ไหม หรือจะเอาแค่นี้เดี๋ยวนะ หนึ่งสามเก้าดูมันสวยไหม สองสามเก้าศูนย์สามเก้า เอาเอาแค่นี้แหละ นะครับก็ พอนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าชุดนะครับสำหรับชุดเด่น ทีนี้มาดูชุดเน้นนะครับชุดเน้นของสองตัวเนาะ วันนี้ ชุดเน้นนะครับ มันเด่นหมดเลยอ่ะ <laughs> มันตัดจากแต้มแล้วนะ <laughs> สองศูนย์นะครับ สองหนึ่ง <coughs> สามศูนย์นะครับระวังเบิ้ล ระวังเบิ้ลด้วยนะครับก็คือ ชุดสองสองอ่าแล้วก็ชอบเก้าสองนะครับ เก้าสามนะครับนี่ตัวเด่นสองศูนย์ สามศูนย์ หนึ่งสอง เก้าสอง เก้าสามนะครับนะ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าอีกสักชุดหนึ่งที่ มองดูเข้าตากรรมการนะครับมองดูเข้าตากรรมการ ผมชอบ ชุดเลขต่ำจริงๆนะก็คือ มีอะไรบ้างเนี่ยสองศูนย์ สามศูนย์ละ อืม หนึ่งสามไหม หนึ่งสาม เออเลขแบบมันไม่ค่อยมาแต่มันมาได้อะคือมันเลขมันรอบนี้ผมว่าเลขมันต่ำ ต่ำเกินไป <laughs> ต่ำมากจริงๆนะ จริง นะก็ประมาณนี้แหละนะครับเนาะที่ชอบสองศูนย์ สามศูนย์ หนึ่งสอง เก้าสอง เก้าสามนี่แหละ นะไล่ดูจากสูตรแล้วนะครับก็อย่าลืมหลักพัน เป็นไกด์เก้าศูนย์แปดนะแปดนี่แปดถ้ามาได้ มาล่างนะครับ นะชุดตัวเจาะถ้าล่างผมไม่มามันจะเป็นแปด แปดมาได้ก็คือแปดสอง แปดสามนะครับ ถ้าจับนะผมให้แปดสอง แปดสามก็แล้วกันเพราะมันเข้าแต้มล่างนะครับ แต้มล่างมันจะเข้าที่แปดสอง แปดสาม นะ ถ้าแปดมา แปดสอง แปดสามอันนี้ล่างนะ อืม มันจะจับได้แปดสองกับแปดสาม นะครับถ้าใครจะเน้นล่างนะนะ ล่างไม่บนไม่น่าจะมาแปดสามนะครับ นี่แหละแปดสอง แปดสามได้ นะครับ หลักพันถ้าไม่ใช่เก้ากับศูนย์จะเป็นแปด ถ้าเก้ามามันจะตกที่ตรงนี้คือเข้าล่างเก้าสอง เก้าสามได้นะครับนี่เก้าสอง เก้าสาม ส่วนบนมันก็จะตกที่ถ้าศูนย์ไปอยู่ที่หลักหน่วยเห็นไหม นี่มันก็จะเป็น สองศูนย์ สามศูนย์อันนี้ผมจับตามหลักให้นะเก้านี่มาได้ทั้งหน่วยทั้ง ถ้าไปสองเก้า สามเก้าหน่วยได้แต่ถ้าพันก็เก้าสอง เก้าสามล่างออกอยู่เก้าสอง เก้าสามได้โอเคนะก็อยู่ประมาณนี้แหละ นะครับก็มาได้นะครับ เออเลขแปดนี่นอก นอกนอกในตารางนะไม่มีแต่ แต่ถ้ามามันจะเป็นล่างก็คือ ผมให้จับไปที่แปดสอง แปดสามนะครับผมวงเล็บให้หน่อยก็แล้วกัน ถ้าจะจับนะ มาได้ก็คือ อะไรดี มาจับได้ก็คือ แปดสอง แปดสามนะถ้ามานะถ้ามาหลักพันนะแปดสอง แปดสามเออ แค่นี้ ซึ่งในตัวเจาะผมไม่มีเพราะว่าในชุดเด่นสองตัวผมไม่มีแปดนะครับ ถ้านอกประเด็นจริงๆแปดมาก็คือแปดสอง แปดสามชนแต้มนะครับตกแต้มล่างพอดีนะครับ แปดสอง แปดสามแต่ถ้าเป็นเก้ากับศูนย์นี่ก็โอเคเลย นะครับเน้นเก้ากับศูนย์ ก็จะตกตรงนี้พอดีถ้าเก้ากับศูนย์มามันจะเข้าบนล่างจากศูนย์นี้เลยก็คือเก้าสอง เก้าสาม นะสองศูนย์ล่างสองศูนย์บนสามศูนย์บนสี่ศูนย์บน เออ <laughs> นี่แหละนะครับรอบนี้ผมให้เด่นศูนย์กับหนึ่งนะครับนะ สองตัวส่วน ตาราง มีสิทธิ์เข้าสองตัว สามตัวลุ้นอีกทีหนึ่งว่าหลักร้อยผมเข้าไหม อันนี้มันจะมาครบบนล่างไหมถ้าครบบนล่างก็ไม่ต้องกังวลนะยังไงก็ต้องมานะครับ ยังไงก็ต้องมาจากตรงนี้ที่เจาะให้ นะนะครับนะ ขอภาวนาว่าหลักพันอย่าเป็นแปด <laughs> หลักพันอย่าเป็นแปดถ้าเป็นแปดปุ๊บมัน แต่ถ้าเป็นแปดสองแปดสามก็จะครบเนี่ยครบอยู่นะครับ หลักร้อยผมจะมีนี่ อืมนะถ้าแปดศูนย์แปดหนึ่งมันไม่ได้หรอ มันไม่ได้แต้ม เออมันได้แค่แปดสองแปดสาม นะถ้าใครชอบเอาไปจัดเอาแค่นี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวนี้สองตัวจบในนี้แล้ว อ่ะนะครับ ชุดเด่นล่างสี่ตัว ชุดเด่นบนสี่ตัวเดินดีมากนะครับ <laughs> เออเด่นบนเดินดีมากนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้วันนี้อาจจะยืดยาวนะขนาดไม่ได้ไลฟ์นะครับถ้าไลฟ์ผมว่าน่าจะอธิบายกันเป็นชั่วโมง อันนี้คือโอ้สูตรหลายๆสูตรมากวันนี้ผมนำมาประกอบเอ่อประกอบในการทำตัวเลขนะครับเพราะมันได้หลักพันขึ้นมาด้วย มันต้องใช้หลายๆสูตรขึ้นมานะครับ โชคดีทุกคนวันนี้ผมแถมเด่นล่างนะนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะเราจะได้ปังมาด้วยกันแบบนี้อีก <laughs> เออปังครบอย่างนี้นะครับ วันนี้หลักร้อยผม ผมไม่เน้นนะก็มันศูนย์ หนึ่ง สอง สามเนี่ยยัง กำกึ่งกำกึ่งถ้าเป็นศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่งมันก็จะเป็นไอ้ที่อันเนี้ยอยู่นี้จับอยู่แล้วไง นะก็ มันจะเป็นศูนย์กับหนึ่งหรือสองกับสามหลักร้อย นะครับผมโชคดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ